ถึงโค้งก็ชะลอ ผ่อนคันเร่งไว้ ผ่อนได้เลยตรงนี้แบบนี้ขับแบบนี้ผ่อนได้เลย
ผ่อน
ให้มันไหลไป
เออ
พอเลี้ยวพ้นเราค่อยเร่ง มาปกกันไป
อืม
ไปเรื่อย ไปตามความโค้งอย่าล้ำเส้น
เออ
นะไป คืนก็คืนช้า
เหยียบเหยียบเลยที่ เออแล้วก็ยกอีกทีเบรกเบาๆ เออ
โค้งโค้งหักศอกปรับเยอะโค้งโค้งโค้งอย่างนี้ปรับพอดีพอดีอย่ามาก
เออติตี
ถ้าโค้งน้อยปรับนิดเดียว
เหยียบส่งนิดนึง
ให้เขาแซงก่อน
เออ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ไปตามทางค่ะ
อย่างเนี้ยปรับนิดเดียวเวลาเลี้ยวปรับนิดเดียว นั่นแหละ ต้องดูโค้งโค้งในมันโค้งเยอะเปล่าโค้งหักศอกเปล่าก็ปรับเยอะ โค้งน้อยๆปรับนิดเดียว เวลาอยู่ทางโค้งอย่าไปเร่งเครื่องให้เร่งเร่งเร่งก็ผ่อนเอา พอเราเก่งกันปุ๊บเราก็เร่งได้ ตรงนี้ระวัง ให้ผ่อน
ชะลอเบรกแตะเบรก
ผ่อนคันเร่งออกเลยมาแตะเบรกอย่างเดียว
อ่า
แล้วหมุน
แตะแล้วดูก่อน
เยอะหน่อย
ดูระวังออม
หมุนเยอะหน่อย ถูกต้องเอาละคืน
อ่า
ก็ยังกิน
คืนเออนั่นแหละแล้วก็เลี้ยงกลับมา เดี๋ยวอีกสักพักเราจะต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายซอยหน้า ซอยที่มีเซเว่นลูกดูไกล
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดมาอยู่
ๆนั่นไงเซเว่นนั้นน่ะ
เยอะแยะ
เปิดเตรียมเปิดไฟเลี้ยวเลยเราจะเลี้ยวตรงปากซอยเซเว่น ที่รถเลี้ยวออกมา จะรอดู
ลูกจิ๊บจิ๊บซ้ายไว้หน่อย
อ่า
จะเลี้ยวซ้ายไหมตาเบรก
เลี้ยวเลี้ยว
ตาเบรกตาเบรกให้แน่น ตาเบรกให้แน่น
ไปขึ้นสะพานระวังมอไซค์
เลี้ยวมา
เดี๋ยวดูมันจะมีลงสะพานไปสักพักก็จะมีซอยให้เราเลี้ยว ไปร้านก๋วยเตี๋ยว
ตาเบรกตาเบรก อย่าเลี้ยว
อ๋อ
ขึ้นขวาหน่อยนะ
เดี๋ยวก่อน
ร้านอยู่ไหนแม่
เลยมาแล้ว เดี๋ยวต้องหาที่กลับรถเดี๋ยวจอดแล้วให้ลุงขับละ พี่เดี๋ยวให้ออมจอดแล้วเดี๋ยวพี่ขับแล้วใกล้ถึงร้านละ เดี๋ยวหิว พี่บอกให้ออมจอด มันเลยมา เดี๋ยวตุ๊กต้องเปิด GPS เพราะว่าจำไม่ได้ว่าซอยไหนซอยนู้นหรือซอยนี้